สวัสดีครับ Basic Biology กับ ติวเตอร์ Big Boom วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง Cell Division หรือว่าการแบ่งเซลล์นะครับ จากภาพเนี่ยทั้ง 3 ภาพขวามือเลย บนกลางล่างจะเห็นว่ามีลักษณะหลายๆเซลล์มาประกบกัน นั่นคือตัวอย่างที่เป็นเนื้อเยื่อนะครับ เราเอาเนื้อเยื่อเนี่ยหั่นบางๆ แล้วมาส่องกล้องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ แล้วสังเกตการแบ่งเซลล์ ปรากฏว่าก็จะเห็นลักษณะของโครโมโซมที่เป็นสีม่วงเข้มๆอยู่ตรงกลาง ก็คือนิวเคลียสนี่แหละ มีการแบบคล้ายๆกับมีมือกำลังขยายออกหรืออาจจะอยู่กลมๆกระจุกกระจุกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความสำคัญนะครับ เกี่ยวข้องกับระดับเซลล์แน่นอน เพราะว่าถ้าไม่มีการแบ่งเซลล์ก็ไม่มีการเจริญเติบโต ดังนั้นสั้นๆนะครับว่าการแบ่งเซลล์สำคัญในแง่มุมมองของการเจริญเติบโต และก็การพัฒนาร่างกายนะครับ เพราะเนื่องจากว่าการแบ่งเซลล์นึกภาพนะครับ สมมุติตรงนี้คือเนื้อเยื่อ1ชนิด ในเนื้อเยื่อตรงเนี้ยมีล้านเซลล์อยู่ในนี้ทั้งหมด ตรงเนี้ย1ล้านเซลล์นะครับ ล้านเซลล์ตรงนี้เมื่อแบ่งใน1เซลล์แบ่งพื้นที่ก็จะมากขึ้นถูกไหมครับ จากล้านเซลล์แบ่งให้เป็น2ล้านเซลล์ อันนี้ก็ต้องขยายถูกไหม ไอ้ที่ชวนเนี่ยก็ต้องขยายขยายขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของการเติบโตแล้วก็การ development ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเนื้อเยื่อตรงนี้หายไป มีการฉีกขาด เหลือแค่เนื้อที่ก็จะเหลือแค่เนี้ย จากอยู่ได้1ล้านเซลล์ เหลือได้แค่ประมาณ600,000เซลล์ สิ่งที่การแบ่งเซลล์จะทำก็คือ repair แล้วก็ maintenance เซลล์ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คือ โอเค ถ้าสมมุติว่ามันไม่เหมือนเดิม มันอาจจะมีการสร้างอีกอันนึงขึ้นมาแทนนะครับ เพื่อทำให้ร่างกายของเรามีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นี่คือความสำคัญของการแบ่งเซลล์ หรือบางทีตรงเนี้ยมันก็พยายามที่จะแบบสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็มาเติมเต็มที่ทำให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ก็ได้เช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันการแบ่งเซลล์ที่เราเห็นหลายๆครั้งจากสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำก็จะเป็นในเรื่องของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนาะ ก็คือแบบไฮดราอย่างเงี้ยจาก1แตกเป็น2 การอะไรอย่างเงี้ย การ budding การ regeneration อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ทีนี้นั่นคือ asexual ทีนี้ใน part ของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ มันก็จะมี part ที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ เพราะฉะนั้นการแบ่งเซลล์มันก็คือความหมายของการแบ่ง1เซลล์ไปเป็น2เซลล์ เอาใหม่1เซลล์ไปเป็น 2 เซลล์นะครับ หรือ 1 เซลล์ไปเป็น 4 เซลล์นะครับ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็การสืบพันธุ์นั่นเองก็คือ grow develop carry out นะครับ ดังนั้น เมื่อกี้พูดไปแล้วคำหนึ่งคำว่า meiosis อีกคำหนึ่งคือ mitosis สองอันนี้ต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ว่า mitosis แบ่งเพื่อเพิ่มอย่างเดียวครับ เพิ่มจำนวน ให้มากขึ้น เพื่อ repair and growth แต่ถ้า meiosis เพื่อ สืบพันธุ์นะครับ แน่นอนสองฝั่งเนี้ยต่างกันไม่ใช่เฉพาะแค่จำนวนเพื่อการโตเพื่อการสืบพันธุ์ แต่สิ่งที่เห็นเรื่องของการสืบพันธุ์ก็คือไอ้ตรงเซลล์สีชมพูจะเห็นว่า มันจะมีโครโมโซมสีน้ำเงินกับสีแดงๆส้มๆใช่ไหม จะเห็นว่าบางชิ้นส่วนของสีน้ำเงินไปอยู่บนสีส้ม แล้วก็ชิ้นส่วนสีส้ม ก็ไปอยู่บนสีน้ำเงิน ถ้าเห็นนะครับจะเห็นชัดเจนมาก ทีนี้ ก่อนนะครับ ทีนี้ขั้นตอนถัดไปพี่กำลังจะพูดต่อว่า ก่อนที่จะถึงไมโทซิสกับไมโอซิสนั้นเนี่ย มันจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่า cell cycle ก่อน ความหมายของมันคืออะไร คือเป็นเหมือนกระบวนการที่เตรียมความพร้อมก่อนที่จะแบ่งเซลล์ คือมันต้องเช็คอยู่แล้วแหละ เหมือนกับเรา เหมือนกับว่า เหมือนเราจะต้องสืบพันธุ์ มีลูกมีหลานอะไรเงี้ย แล้วร่างกายเราก็ต้องพร้อม ถูกไหม ในการที่จะแบบ มีลูกรุ่นถัดไป ดังนั้นเซลล์เองก็เหมือนกันครับ ถ้ามันจะต้องแบ่งตัวเพื่อเจริญเติบโต มันต้องมั่นใจก่อนว่าเซลล์มีสุขภาพดี เซลล์มีความพร้อมที่ดีในการที่จะแบ่งออกเป็น 2 เซลล์หรือ 4 เซลล์ 6 เซลล์ใดๆก็ตาม ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ ในกระบวนการของ G0 กับ G1 ก็คือเป็นช่วงเริ่มต้น แต่กระบวนการที่สำคัญคือ S phase S phase เป็นการเพิ่มจำนวน DNA เป็น 2 เท่า เพื่ออะไร ถ้า DNA มีแค่นี้ มันแบ่งเซลล์ไปเป็น 2 เซลล์ 4 เซลล์เยอะขึ้น มันก็มีประสิทธิภาพใช่ปะเพราะว่าเริ่มต้นมันมีน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมี 2 เท่า มันก็สามารถแยกได้ อีกนึกออกปะแล้วก็แยกต่อไปได้ มันก็จะมีคุณภาพมากขึ้น ดังนั้น ไป G2 ครับ แล้วก็ไป M M อันนี้คือ mitosis phase ก็คือเป็นกระบวนการที่เริ่มตั้งแต่เป็นกระบวนการของ mitosis กับ meiosis โอเคปะดังนั้น ถามว่าแล้วอย่างนี้ cell cycle จะเช็คยังไงว่าเซลล์ไหนพร้อมไม่พร้อม นอกเหนือจากปริมาณโครโมโซมใดๆก็ตาม มันจะมีจุด checkpoint ครับที่เป็นคล้ายๆหัวลูกศร จุดนั้นแหละจะเช็คว่า อยู่ มีบางส่วนนะไม่สมบูรณ์ย้อนกลับไป มันก็จะแบบพาให้เซลล์ย้อนกลับไปยัง G1 G0 เหมือนเดิม แล้วถ้าสมมติมันไม่ work จริงก็คือทำลายซะนะครับ ทีนี้กระบวนการไมโทซิสทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นดังนี้นะ แบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ก็คือ Prophase ระยะนี้สำคัญมีอะไรบ้าง เหตุการณ์ตอนนี้นะครับ จากเมื่อกี้มันจะเป็นเซลล์ที่แบบกลมๆ นิวเคลียสมันจะกลมๆ ตอนนี้ในนิวเคลียสครับ อันนี้คือนิวเคลียสนะ ในนิวเคลียสจะมีปาท่องโก๋ขึ้นมาแล้วหนึ่งคู่ ก็คือจะเห็นอย่างเงี้ยชัดมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นโครโมโซมเป็นคู่ แล้วก็จะเห็นว่าจะมีจุดๆข้างบน 2 อันนะครับ เราเรียกว่าเซนโทโซม ต่อไปนะครับ โครโมโซมก็จะเคลื่อนมายังตรงกลาง เคลื่อนมาตรงกลางนะครับ โดยมันพ่น spindle fiber แล้วก็พยายามจะไปเกาะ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 ไปเกาะ แล้วก็ค่อยดึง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  การดึงเราเรียกว่าระยะแอนาเฟส พอดึงเสร็จสักพักนึงนะครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นคอคอดกิ่วที่เซลล์มันกำลังจะเข้ามาตรงเนี้ย ก็จะกลายเป็นระยะเทโลเฟส และหลังจากนั้นก็แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง จบ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าเมื่อไปยังไซโตไคเนซิสขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะได้ 2 เซลล์ แล้วโครโมโซมก็ขมุกขมัวอยู่ ยังไม่ได้แยกเป็นอันนี้เป็นคู่ นั่นหมายความว่า 2 เซลล์นี้ที่เราเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับ 2 เซลล์ตัวเนี้ยมันพร้อมที่จะแบ่งโปรเฟสอีกรอบหนึ่ง ก็คือจากขยุ่มขยุ่มตรงกลางใช่ไหมครับ ในนิวเคลียส ก็จะเจอโครโมโซม ก็จะเจอโครโมโซมเป็นคู่ แล้วก็แบ่งต่อเป็นเมตาเฟส แอนาเฟส เทโลเฟสเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้นนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของการแบ่งเซลล์ อีกครั้งนะครับ แบ่งเซลล์เพื่อการเจริญเติบโต แบ่งเซลล์เพื่อสืบพันธุ์ แบ่งเซลล์เพื่อ repair นี่แหละครับเรื่องเซลล์ ถ้าใครคนไหนไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปร่วมพูดคุยใน Open Chat ได้ แล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความรู้กันใต้คลิป แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ